สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนรวยก่อนเต็งเลขเด็ดสองตัวบนเต็มๆเน้นๆค่ะ สูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วถึงสี่งวดติดๆด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ สูตรจะแบ่งเป็นสองสูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นสิบบนบวกหน่วยบนบวกหลักร้อยบวกหลักพันและบวกเจ็ดคงที่ค่ะ สูตรที่สองจะเป็นสิบบนบวกหลักพันบวกหลักหมื่นสี่ครั้งและบวกเจ็ดคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ บวกเจ็ด บวกเก้า บวกเจ็ด และบวกเจ็ดคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะเท่ากับสามสิบค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์นะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นศูนย์บวกเจ็ด บวกแปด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 และบวกเจ็ดคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับสี่สิบหกค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกนะคะ และเลขเด็ดสองตัวบนในงวดที่ผ่านมานั่นคือศูนย์หกค่ะ ก็เป็นตัวเลขเด็ดนะคะที่เราคำนวณได้ในสูตรนี้กันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนรวยก่อนเต็งเลขเด็ดสองตัวบนในงวดที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะก็จะได้เป็น ศูนย์ บวกหก บวกเก้าบวกสี่และบวกเจ็ดคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบหกค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกนะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นศูนย์บวกสี่บวกแปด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 และบวกเจ็ดคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับสี่สิบสามค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามนะคะเลขเด็ดสองตัวบนในงวดที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฟันบนนะคะตัวเลขที่ได้จะได้เป็นหกสามค่ะแต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มนะคะก็จะได้เป็นสามหกค่ะตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย